กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนคือเก่านะครับเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 6 เดือนตุลาคม 2567 นะครับ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ ขึ้น 4 ค่ำครับ เดือน 11 เอา ใกล้แล้วครับ ออกพรรษาแล้ว พระเจ้าบุญกฐินก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับเนาะ เอา มื้อนี้เฮาก็จะมาให้แนวทางฮานอยครับ มื้อนี้วันอาทิตย์มีแต่นอยอย่างเดียวนะครับเนาะ เอา แนวทางเมื่อวานครับ ให้กันไปในไลน์กลุ่มนะครับ ลงทางช่องบ่ทัน เพราะได้ติดธุระนะครับเมื่อวาน ปรากฏว่าตัววิ่งตัวรูดนี่ให้วิ่งรูดไปทาง 3 นะครับ เมื่อวานครับ ไปเข้าทางปกตินะครับ ตัววิ่งตัวรูด ส่วน 2 ตัวตรงก็คือ 42 24 ครับ ไปทาง VIP ครับ เอา ผู้ใดติดตามแนวทางแอดก็คงสิโชคสิหมานกันไปครับ เอา มักตัวใดก็นำไปพิจารณาได้นะครับเนาะ เอา แนวทางมื้อนี้ครับ แนวทางมื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดครับ สายวิ่งสายรูดครับ ให้กันไปทาง 9 นะครับเด้อ มื้อนี้ครับ ให้กันไปทาง 9 นะครับเนาะ วิ่งรูดครับ เอา สองตัวครับ คือเก่าครับ จับคู่มาให้ครับ ก็ได้แก่ 17 ครับ 17 08 ครับ 08 19 ครับ 19 36 ครับ 36 49 ครับ 49 79 ครับ 79 เนาะ เอา สามตัวครับ ให้กันไป 717 ครับ 717 แล้วก็ 649 ครับ 649 ครับ เอา ตัวเด่นตัวเด็ดประจำมื้อให้คือเก่าครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้กันไปทาง 17 นะครับเด้อ 17 ครับ 19 ครับ 19 แล้วก็ 49 นะครับเนาะ ตัวเด่นสามตัวครับ ให้กันไปทาง 649 ครับ 649 อ่ะ นี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณครับ ผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้นะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ระวังนะครับ ทาง VIP นะครับ ถ้าแอดให้แนวทางมันออกตัวใดก็ มันก็จะไปออกอยู่กับของเก่าครับ ซ้ำๆ นี่ครับนะ เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับ ทาง VIP นะครับผมนะ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานครับ ลงทุนน้อยใดก็ให้แตกน้อยนั้นนะครับเนาะ เอา เฮงๆ ปังๆ สุขสุขคนคือเก่านะครับเนาะ สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ